เหรียญเก่าหายากราคาแพงขึ้นสูงสุดถึง ห้าแสน บาท จะมีข้อมูลอย่างไรมาดูในคลิปได้เลยครับ สนใจติดต่อทาง Facebook หรือทาง ไลน์ ได้เลยครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็เดี๋ยวมาแบ่งปันพระเครื่องกันก่อนนะครับ ใครสนใจองค์ไหนทักมาบอกผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะ ก็อ่ะเริ่มจากองค์แรกนะครับอ่ะ องค์นี้นะครับด้านหน้าจะเป็นเหรียญของหลวงปู่สวง เทวดาเดินดินนะครับ ก็ผิวเหรียญเรียบนะครับ อันนี้ด้านซ้ายอ่ะให้ดูด้านซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็นด้านขวานะครับ ขอบจะเป็นแบบขอบเรียบนะ ก็สวยนะครับ ด้านหลังนะครับ รุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินนะครับ หรือเทวดาเดินดิน เป็นอักขระเลขยันต์นะครับ นะโม พุทธายะ นะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากบูชาเหรียญนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อร้านเราเข้ามาได้เลย ราคาพิเศษ ราคาแบ่งปัน ราคากันเองแน่นอนครับสำหรับเหรียญหลวงปู่สวง มาต่อกันนะครับ องค์ที่สองนะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง เหรียญนี้ครับอ่ะ ด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อสำริดนะครับ สมดังใจหวัง สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ที่ระลึกในงานฉลองศาลาการประเรียนนะครับ อะไรเนี่ย วัด ดินดิสห้วยสารามนะครับ มักกะสัน นะครับอ่ะด้านหลังนะครับ พระครูสุตานุกูลนะครับ พระอาจารย์ขวัญธรรมปาโลนะครับอ่ะ ด้านซ้ายนะครับ ขอบจะเป็นขอบที่ค่อนข้างเรียบนะ ด้านขวานะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่เป็นสายตรงนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะ ราคาพิเศษ ราคาลดพิเศษ โปรโมชั่นแรงๆให้กับเพื่อนๆชาวพระเครื่องวัตถุมงคลเลย มาองค์ที่สามนะครับอ่ะ แกะให้ดูก่อน องค์นี้อ่ะขออนุญาตนิดนึงเนอะ อ่ะช้านิดหน่อยอย่าว่ากัน ด้านหน้านะครับจะเป็นรูปของหลวงพ่อ นะครับอ่ะ หลวงพ่อ อะไรเนี่ย หลวงพ่อที หลวงพ่อทียันปิยะธัมโม หลวงพ่อทีทียันติหรือเปล่านะครับอ่ะ ขออภัยนะครับ ถ้าอ่านไม่ชัดนะครับเทียยันติ ปิยะธัมโมนะครับ ก็ด้านหน้าเป็นเหรียญที่สวยมากนะอ่ะอันนี้ขอบซ้ายนะครับ ขอบขวา แล้วก็ด้านหลังครับอ่ะ วัดสันทรัพย์ประดิษฐาราม สองห้าศูนย์เก้า นะ ก็หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจราคาพิเศษมีให้เพื่อนๆแน่นอนครับผม มาต่อกันเหรียญที่สี่นะครับ เป็นเหรียญนี้อ่ะ ขออภัยนะครับ อ่ะช้านิดช้าหน่อยอย่าอย่าว่ากันนะ อ่ะรูปพระกิ่งนะครับ สมเด็จด้านหน้าก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ขอบด้านซ้ายนะครับ จะเป็นเหรียญที่ขอบเรียบสวยมากๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเทคโนโลยีการสร้างเหรียญเนี่ยดีใช้ได้ ขอบด้านขวานะครับ ก็จะเป็นขอบเรียบเหมือนกัน นะครับ ก็ดีครับสวย สองห้าศูนย์แปด วัดพระปางวัดอรุณนะครับ ก็เป็นเหรียญที่เก่ามากๆแล้วนะครับ เกือบจะ หกสิบ ปีแล้ว ก็หากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเช่าบูชา มีมุมนะครับ อยากได้ไปปล่อยต่อ หรืออยากจะบูชาไว้เองนะครับ หรือเก็บสะสมนะครับ ก็ติดต่อทักมาก็แล้วกัน มาต่อกันกับองค์นี้ครับ อ่า องค์นี้นะครับ เป็นหลวงพ่อสุดใจ ปัญญาสิรินะครับ นะมะพะทะนะครับ ก็อ่ะด้านหน้าเหรียญหลวงพ่อ ด้านซ้ายนะครับ ก็ขอบจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีคล้ายๆรอยตัดหน่อย ด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับ วัดพระเกศธรรมชนาราม สองพันห้าร้อย พระอุโบสถนะครับ ก็ตรงกลางก็จะเป็นรูปคล้ายๆพระอุโบสถเนาะ วัดพระเกศธรรมชนารามนะครับ ก็ หกสิบหก ปี อ่ะ เก่าดีนะครับ ใครที่สนใจบูชาเหรียญนี้นะครับ ไม่ว่าจะบูชาหรือนำไปปล่อยต่อหรือเก็บสะสมเนี่ย ก็สามารถบอกเราเข้ามาได้ อ่ะ มาต่อกันนะครับ ให้ดู ขออนุญาตนะครับ อ่ะ อันนี้ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพระปางชนะมารนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลัง อ่ะ ก็เห็นไหม สวยๆแบบนี้เลย เก่าๆนะ ก็เพื่อนๆท่านใดชอบก็ทักมาครับ องค์นี้จะดูเล็กกว่านิดนึง นะครับ แต่ก็แค่นิดเดียวแหละ อ่ะ แต่ให้ดูเทียบกัน นะครับ เอ้ย เอ้ย จริงๆก็ใกล้เคียงกันเนาะ ใกล้ๆเคียงกันนะครับ เอ้ย เผลอๆองค์นี้จะใหญ่กว่านะครับ ก็ขออภัยนิดนึง เมื่อกี้สงสัยถือห่างกันไปหน่อย นะครับ อ่ะ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชื่นชอบหรือสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ราคาไม่แพง ราคากันเองนะครับ ก็เป็นพระเครื่องที่หายากแล้วในปัจจุบัน มาดูที่องค์นี้ครับ อ่ะ องค์นี้ อ่ะ เจอแล้ว พระครูวิมลกิตตินะครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็เหรียญเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าลายลายกระหนกเนาะสวยนะครับ ด้านซ้ายนะครับเป็นรอยตัดของเหรียญอ่ะด้านขวาครับผม แล้วก็ด้านหลังครับอาจจะเป็นพระปางป่าเลไลเหมาะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ก็คือช้างกับพญาพญาช้างกับพญาลิงนำของมาถวายให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ที่ระลึกในงานบำเพ็ญกุศลนะครับ ครบห้ารอบ สองห้าหนึ่งหนึ่ง ก็เหรียญเก่านะครับ ไม่ควรพลาดสนใจทัก มาสุดท้ายแล้วนะครับ จะเป็นนี้มันไง แกะอุ๊ยแกะยากซองเก่านะครับ ซองเก่าด้วยนะ โอเค ด้านหน้าจะเป็นเหมือนพระเกี้ยวนะครับอ่ะด้านซ้ายครับ ขอบเรียบเรียบนะครับอ่ะด้านขวาครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะเป็นอักขระเลขยันต์นะครับ อะไรเนี่ยอ่ะให้เพื่อนๆดูแล้วกัน เห็นไหมครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ปีอะไรเนี่ย โห ตัวอักษรเล็กมาก ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อผมมาเนาะ ราคาพิเศษ เหรียญเก่าหายากราคาแพงสูงสุด ห้าแสน บาท มีข้อมูลยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญครุฑเฉียงนะครับ ครุฑเฉียงเนี่ยเป็นเหรียญที่ในปัจจุบันหายากพอสมควรแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราพบเจอกันก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ปี สองสิบ เนี่ยกับปี สองสอง ราคาซื้อขายนะครับ ในปัจจุบันนะอยู่ที่หลักสิบนะครับ ตั้งแต่พูดง่ายๆคือตั้งแต่ สิบ บาทจนถึง เก้าสิบเก้า จนไปถึงหลักร้อยครับ ตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลายร้อยเลยนะครับ ส-ส่วนมีอีกปีหนึ่งนะครับที่แพงก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ในปัจจุบันนี้ใครมีสภาพสวยๆ วิ้งวับไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ราคาเนี่ยว่ากันว่าสูงถึง ห้าแสน บาทแล้วนะครับ สำหรับเหรียญ ห้า บาทครุฑเฉียงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่มีสภาพสวยๆ